ถ้าคุณเดินอยู่ที่สวนสาธารณะ แล้วเห็นตำรวจโผล่มาเป็นสภาพแบบนี้ คุณจะรู้สึกปลอดภัยหรือว่าคุณจะรู้สึกหลอน นี่คือเหตุการณ์จริงนะครับ เกิดขึ้นที่เกาหลีใต้ ตอนนี้ที่เกาหลีใต้เนี่ยเขาได้นำเอาระบบตำรวจโฮโลแกรมนะครับ เป็นตำรวจเท่าตัวคนจริงเลยแต่ฉายภาพเป็นโฮโลแกรมแบบนี้นะครับ มาติดตั้งในสวนสาธารณะในกรุงโซลนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตำรวจโฮโลแกรมเนี่ยได้ช่วยให้อัตราการเกิดอาชญากรรมเนี่ยลดลงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วตำรวจคนนี้เนี่ยมาเป็นโปร่งแสงแบบนี้แต่ทำอะไรไม่ได้เลยนะ จับผู้ร้ายก็ไม่ได้ ได้แต่พูดว่าไม่ต้องห่วงนะ บริเวณนี้เนี่ยเรามีกล้องวงจรปิด และตำรวจตัวจริงจะมาช่วยเหลือคุณอย่างทันท่วงที <laughs> เรียกว่าเขียนเสือให้วัวกลัวนั่นเองนะครับ ตำรวจโฮโลแกรมคนนี้นะครับเป็นผลงานของบริษัทเทคโนโลยี โฮโลแกรมมิก้าของเกาหลีใต้นะครับ ได้ร่วมมือกับทางรัฐบาลแล้วก็สร้างเป็นชุดตำรวจโฮโลแกรมนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าใครที่ไปเที่ยวที่เกาหลีใต้เนี่ยนะในโดยเฉพาะในกรุงโซล คุณจะเห็นตำรวจแบบนี้อยู่ในสวนสาธารณะตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ ตำรวจโฮโลแกรมนี้จะโผล่มาตอน สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาเท่านั้น จะไม่โผล่มาดึกไปกว่านี้ เพราะว่าถ้าโผล่มาตอนตีหนึ่งตีสองผมว่ามีวิ่งกันป่าราบ